รื่องมันมีอยู่ว่า
อ๋อมาม่ามาม่า เราอยากเปลี่ยนต่างหูแม่เรากลัวเจ็บ
ไหนตอนนี้ใส่ต่างหูอะไรอยู่ขอดูหน่อยค่ะ ใส่ต่างหูอันไหนนะ อ๋อใส่เป็นหัวใจสีม่วงแล้วออยากเปลี่ยนไปใส่อันไหนคะ
ก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ อยู่ๆลูกก็เดินมาแล้วก็บอกว่าหม่ามะออยากเปลี่ยนต่างหู แต่ในความอยากสวยนั้นก็มีความกลัวซ่อนอยู่จะเปลี่ยนตอนนี้เลยเจ้าออเองก็ไม่ยอม แต่ในขณะเดียวกันก็กดดันหม่ามะนะ บอกว่าต้องเปลี่ยนให้ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ใบพอมีวิธีอยู่ ในส่วนของต่างหูที่เจ้าออยากเปลี่ยนนั้นใบคิดว่ารอบนี้จะเปลี่ยนไปใส่หัวใจสายรุ้งให้เขา เพราะมันเป็นคู่ที่ซื้อมานานมาก แต่ยังไม่เคยได้ใส่เลย เนี่ยดูดิดูดิต่างหูหัวใจสายรุ้งสีสดใสใบก็เตรียมพร้อมไว้สำหรับคืนนี้ แล้วตอนนี้เจ้าออก็หลับแล้วนะทุกคน วิธีการของใบก็คือ ใช่ค่ะ รอลูกนอน มันน่าจะง่ายที่สุดแล้วอ่ะ ก็ในเมื่อเขาไม่กล้าเปลี่ยนตอนเขาตื่น เราก็ต้องเปลี่ยนตอนเขานอนนี่แหละ ได้มาแล้วต่างหูหัวใจสีสายรุ้งมาค่ะ มาเริ่มกันเลย <laughs> ต้องบอกก่อนนะคะว่าหูที่เจ้าออเจาะเนี่ย เจาะมานานเกิน หก อาทิตย์แล้ว ซึ่งตอนนี้จริงๆก็คือไม่เจ็บแล้วนะคะทุกคน แต่เจ้าออก็ยังมีความกลัวอยู่ แต่ไม่เป็นไร เราก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนละกัน <laughs> ซึ่งใบเนี่ยก็พยายามทำให้เบามือมาก เพราะว่ากลัวลูกจะตื่น เจ้าออของเรานี่ก็คือนอนไม่นิ่งเลยค่ะ หัวพลิกไปพลิกมา ใบนี่ลุ้นทุกวินาทีเลย แต่สุดท้ายใบก็เปลี่ยนต่างหูได้สำเร็จค่ะ ไหนมาม่าดูต่างหูหน่อยแล้ว ขอดูต่างหูหน่อย ว้าว ไหนดูข้างนู้น สวยจังค่ะลูกสวยมาก ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเจ้าออของเรา happy มาก บอกว่าหม่าม้าออชอบมากที่สุดเลย แถมไม่รู้สึกอะไรด้วยนะ แน่นอนแหละก็หม่าม้าแอบเปลี่ยนตอนเจ้าออหลับนี่ ใดๆคือพอใส่คู่นี้แล้วดูแอบเท่ขึ้นนะ เจ้าออ happy มากๆค่ะ ภารกิจวันนี้สำเร็จ